สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ในส่วนของการพามารู้จักกับ สิ่งที่ Mister M ใช้ในการบำรุงต้นไม้นะครับหรือว่าปุ๋ยนั่นเองนะครับมีหลายๆตัวเลยทีเดียวว่าเราใช้อะไรบำรุงต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นประเภทของการบำรุงต้นไม้ก่อนนั่นก็คือปุ๋ยนะครับถ้าเรื่องของยาป้องกันยาอะไรพวกนี้นี้ยังเป็นอาจจะเป็น EP ต่อๆไปในอนาคตแต่วันนี้เราจะมาในเรื่องของการบำรุงก่อนว่าเราใช้ยังไง เราเลือกใช้ตอนไหนนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยใช้แล้วมันเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันไป เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยนะครับในการบำรุงต้นไม้นะครับในแต่ละครั้งในรอบเดือนบ้างรอบสัปดาห์บ้างนะครับมีวิธีการดูยังไงสังเกตต้นไม้ยังไงหรือเราทำเป็นประจำเราทำเป็นตารางไว้ยังไงบ้างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับการเลือกใช้ พวกปุ๋ยพวกยาพวกสารบำรุงนะครับหรือว่า สิ่งต่างๆที่ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยอาจจะเจริญงอกงามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นไนโตรเจนบ้างนะครับตัวที่เป็น ในส่วนของปุ๋ยที่ทำให้ต้นไม้เกิดสี เกิดเขาเรียกว่าอะไรครับแตกกอให้ลูกให้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Mister M ใช้อะไรบ้างกับในสวนพื้นที่ที่มีจำกัดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ต้นไม้มีไม่เยอะแบบนี้นะครับใช้ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับตามไปดูกันเลยครับเรามาดูกันเลยครับว่า Mister M ใช้ ยาหรือใช้ปุ๋ยใช้ สารบำรุงต้นไม้ มีตัวไหนบ้างนะครับ ทุกตัวนะครับเราจะใช้แตกต่างกันแล้วก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกับปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยจะมีลักษณะนะครับหรือคุณสมบัตินะครับการจ่าย ให้ต้นไม้นะครับมีอยู่3ตัวนะครับเหมือนที่เราเห็นในถุงปุ๋ยใช่ไหมครับอันยกตัวอย่างตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ12 25 6นะครับ 1% นี่คือแมกนีเซียมนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารเสริมหรือว่าปุ๋ยเสริมนะครับส่วนปุ๋ยหลักจะมีอยู่3ตัวนะครับตัวแรกก็คือเป็นไนโตรเจนนะครับตัวนี้มีไนโตรเจนอยู่ 12% นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของฟอสฟอรัสนะครับมีอยู่ 25% แล้วก็จะมีส่วนของโพแทสเซียมนะครับ 6% 3ตัวเลขนี้มีความสำคัญยังไงนะครับไอตัวไนโตรเจนเนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าให้ความเขียวกับต้นไม้นะครับบำรุงรากบำรุงต้นนะครับบำรุงหัวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเวลาเราใส่ตัวนี้เยอะๆนะครับไม้ใบของเราจะเขียวขจีสวยงามมากๆนะครับ เราจะใช้เยอะกับไม้ด่างไม่ได้เลยนะครับ สูตรนี้เช่น 4600 เนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ใส่ไปนี่อาจมีโอกาสเขียวทุกต้นนะครับ แต่ถ้าเราไปใส่โคโลคาเซียเนี่ยคงไม่มีปัญหา ตัวนี้เป็น ฟอสฟอรัสใช่ไหมครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของกิ่งก้านใบนะครับ กิ่งก้านใบนี่สมบูรณ์สุดๆนะครับ ใบมีใบหงิกใบงอเราเสริมตัวนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมนี่ก็คือเรื่องของสีของผลนะครับของหัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยส่งเสริมทำให้เขามีความเจริญสมบูรณ์และโดยเฉพาะไม้ผลเนี่ยทำให้เกิดรสชาติที่หวาน เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความเขาเรียกว่าโตนะโตสวยๆงามๆนะครับ อันนี้คือ สูตรปุ๋ยนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนต่อไปนะครับ มาดูกันว่า Mister M ใช้ อะไรบ้างที่เป็นตัวยาตัวปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะครับ อย่างแรกตัวนี้เลยนะครับ นี่คือมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนตัวนี้จะมีในส่วนของไนโตรเจน และก็ฟอสฟอรัสสูงนะครับทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่อนข้างจะดีมากๆ ใครที่ ไม่รู้ว่าจะใช้ปุ๋ยอะไรหรือใครที่ รักเรื่องของอะไรนะครับ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับ แนะนำใช้ มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ย เห็นบางคนพี่ๆบางคนเขาใช้เป็น ดินปลูกก็เลยก็ได้ดินปลูกกันเลยก็ได้นะครับ โดยมีส่วนผสมของกาบมะพร้าวสับส่วนผสมอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับให้เป็น1 ต่อ 1 กันได้เลย ถือว่ามูลไส้เดือนเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญใครที่ยังไม่เคยใช้ก็สามารถทดลองใช้ได้นะครับ อย่างที่2ที่เห็นอยู่ในกระปุกนี้ อันนี้คือปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดคือปุ๋ยที่มีความสามารถในการละลายน้ำได้ดีมากๆนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการนำมาใช้เนี่ยปุ๋ยเกล็ด Mister M จะนำมาใช้เกี่ยวกับการฉีดพ่นทางใบนะครับ เพื่อ เร่งในการหาอาหารหรือการได้รับสารอาหารของต้นไม้นะครับ ซึ่ง ใบไม้เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะ ใบไม้ตอนนี้นะครับ หน้าใบเขาเนี่ยนะครับหน้าใบตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการรับแสงนะครับ สังเคราะห์แสงเฉยๆแต่ส่วนปากใบที่ในการหาอาหารในการกินอาหารมันอยู่ใต้ใบนะครับ ใต้ใบจะมีปากใบเป็นรูเล็กๆๆๆๆนะครับ คอยดูดซึมคอยหาอาหาร ฉะนั้นแล้วใครที่ใช้ลักษณะการฉีดพ่นทางใบเนี่ยอย่าลืมนะครับ ฉีดหน้าใบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นะครับ ต้องฉีดใต้ใบด้วยจะทำให้มันได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่3นะครับ อันนี้ B1 คือเพื่อนๆคงจะมีการใช้เยอะนะครับ อันนี้มีหลายๆคนเข้าใจผิดว่า B1 เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ จริงๆแล้ว B1 ไม่ใช่น้ำยาเร่งรากนะครับ คุณสมบัติของเขาจริงๆนั่นคือเป็น สารช่วยบำรุงรากนะครับ แล้วก็ช่วยในการที่จะให้รากเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ สามารถหาอาหารได้ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ เป็นน้ำยาบำรุงรากนะครับ ต่อไปเป็นปุ๋ยเม็ดๆแบบนี้ ครับอันนี้คือปุ๋ยที่เราใช้ ในการเกษตรทั่วไปไม่ว่าจะเป็นนาสวนไร่นะครับเราก็สามารถนำมาปรับใช้กับไม้ใบของเราได้อันนี้ของมิสเตอร์เป็นสูตรเสมอนะครับ16 16 16นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้ซึ่งสูตรเสมอมีหลายตัวนะมี13 13 13 15 15 15แล้วก็16 16 16อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับใช้ว่าจะซื้อแบบไหนนะครับตัวต่อไปนะครับตัวที่5นะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เหมือนกันแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวปุ๋ยที่มี ความปลอดภัยกับมนุษย์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ด้วยนะครับคุณสมบัติสูงๆของเขาก็จะช่วยทำให้พืชเนี่ยนะครับดูดซึมอาหารโดยวิธีผ่านทางรากและทางใบก็สามารถใช้ได้ทั้งทางใบและก็ลดลาดลงดินนะครับถ้าเป็นทางใบเนี่ยนะครับเขาก็จะดูดซึมเอาไปใช้ได้ไวกว่าแต่เพียงแต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยค่อนข้างจะต้อง มีหลายขั้นตอนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าใช้ยังไงนะครับ ส่วนลดลาดลงดินเนี่ยเราก็จะสามารถใช้แบบเพียวๆแบบนี้เลยก็ได้หรือผสมน้ำแล้วก็ลดลาดลงดินก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับช่วยทำให้พืชหาอาหารได้ดีแล้วก็ช่วยเป็นตัวนำพานะครับตัวที่เป็นสารอาหารที่พืชไม่สามารถดึงดูดเอาไปใช้เองได้นะครับ เป็นตัวนำเพื่อที่จะเกาะหรือว่าจับนะครับสารอาหารตัวนั้นนะเข้าไปให้พืชเนี่ยในการหาอาหารได้นะครับเป็นตัวนำพาเหมือนกันต่อไปเป็นออสโมโคสอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับออสโมโคสนี้เป็นปุ๋ยที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดความขี้เกียจกันเนาะเขาเรียกว่าปุ๋ยนานนะครับปุ๋ยออสโมโคสจะมีอยู่2สูตรเนาะสูตร3เดือนกับสูตร6เดือนนะครับแล้วก็มีสูตรพิเศษก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเพิ่ม ธาตุอาหารรองนะครับเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองคือแมกนีเซียมมา 1% อันนี้ก็มีประโยชน์ต่อพืชเหมือนกันเพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มทำให้พืชไม่มีใบหงิกใบงอได้นะครับอันนี้ส่วนนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับอันนี้ไม่สำคัญเลยนะครับวิธีการฉีดพ่นทางใบนะครับจะแนะนำเลยว่าถ้าเราฉีดพ่นทางใบกับปุ๋ยไม่ว่าประเภทไหนนะครับต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวนำด้วยนั่นก็คือสารจับใบ สารจับใบมีประโยชน์อะไรก็คือว่าเวลาเราฉีดพ่นไปนะครับไม่ว่าจะใบนั้นจะสามารถจับน้ำได้โดยตรงหรือว่าเป็นประเภทของใบบอนใบโคโลคาเซียอะไรพวกนี้นะครับมันจับน้ำไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้สารตัวนี้แหละช่วยในการจับทำให้พืชนะครับได้สารอาหารเต็มที่แล้วก็เราไม่เสียประโยชน์ต่อการฉีดพ่นทางใบด้วยเวลาเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับเวลาเราใช้กับโคโลคาเซียใครที่ใช้กับโคโลคาเซียเนี่ยจะค่อนข้างเห็นผลได้น้อยแต่ถ้าเรา มีอ่างมีกระบะมีน้ำพืชเขาเป็นปกติไม่เห็นต้องใช้เลยนะครับก็เพราะว่าปุ๋ยมันลงไปในน้ำแล้วก็รากของพืชมันดูดขึ้นไปใช้แต่ถ้าเราปลูกแบบ เขาเรียกว่าปลูกแบบแห้งๆแบบนี้อ่ะ เหมือนมิลกี้เวย์ต้นนี้นะครับปลูกแบบแห้งๆแบบนี้นะถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่จับใบมันก็จะลงพื้นใช่ไหมครับลงพื้นเนี่ย ตัวของพืชมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้ามันปลูกแบบนี้เนี่ยนะครับปลูกแบบนี้นะครับข้างล่างมีกระบะรองแบบนี้นะครับปุ๋ยมันตกลงไปในกระบะรองมันก็จะยังคงสภาพแล้วก็พืชก็สามารถนำไปใช้ได้ฉะนั้นแล้วสำคัญมากๆนะครับฉีดพ่นทางใบแนะนำให้ใช้สารจับใบด้วยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีแค่ฟอกกี้นะครับของมิสเอ็มใช้ฟอกกี้เพราะว่าสวนของเรามีต้นไม้ไม่เยอะนะครับมีประมาณนี้แหละ100 กว่าต้นนะครับนี่โซนนี้ แล้วก็มาโซนนี้อีกหน่อยนึงพวกตระกูลช้างอะโลคาเซียนะครับมีแดงอินโดนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปด้านหลังตรงนี้เดี๋ยว วันว่างๆนะครับเราจะพาเพื่อนๆมาเดินชมกันอีกครั้งหนึ่งอัปเดตว่ามีอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามีจำนวนเพิ่มอะไรไหมนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยทั้งหมดนะครับที่มิสเอ็มใช้หรือสารบำรุงยาบำรุงนะที่เพื่อนๆกำลังถามหาว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับในสวนของต้นไม้มีใช้อะไรบ้างก็ประมาณอย่างนี้แหละครับมีประมาณนี้แหละ5 6 ตัว 7 ตัว ก็แยกใช้กันไปนะครับดูตามสภาพของต้นไม้ของเราถ้าต้นไม้เริ่ม ใบมันไม่ค่อยเขียวใบไม่ค่อยมีสีก็ปุ๋ยเกล็ดบ้างนะครับใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างแล้วก็รวมถึงมูลไส้เดือนนะครับแต่ถ้าประเด็นว่าต้นไม้โทรมๆเนี่ยมิสเอ็มจะใช้แบบนี้เลยเนี่ยครับปุ๋ยสูตรเสมอของปุ๋ยนาปุ๋ยสวนปุ๋ยไร่เนี่ยอันนี้ไวมากนะครับแต่อันนี้นะครับข้อเสียก็คือว่าถ้าเวลาเราโรยบนดินเนี่ยเราไม่ลดน้ำเลยนะครับมันก็จะระเหยออกไปบ้างฉะนั้นแล้วถ้าโรยปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องลดน้ำตามทันทีนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับจะลดผสมน้ำคู่ไปกับพร้อมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเลยออสโมโคสนี่ก็เอาไว้ใช้ในยามที่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับไม่มีอะไรทำก็ใส่ออสโมโคสเข้าไปนะครับเอาละครับก็อันนี้เป็นวิธีและก็ขั้นตอนแล้วก็ปุ๋ยยาที่มิสเอ็มใช้นะครับใครที่ตามหาอยู่ว่าจะใช้อะไรกับพืชของตัวเองดีพืชอะไรมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามกันมาได้นะครับที่เพจ BM แพนไม้ด่างไม้มงคลนะอันนี้จะง่ายกว่าที่เราถามกันใน YouTube เนาะแต่ใน YouTube ก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่มันส่งรูปให้กันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับมิสเอ็มก็อาจจะตอบให้กับเพื่อนๆได้แต่ถ้าใครอยากได้รูปได้อะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแนะนำที่เพจ BM แพนไม้ด่างไม้มงคลเลยนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับสิ่งที่มิสเอ็มแนะนำไปนั่นก็คือการใช้จริงๆนะครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนบอกว่ารู้บ้างไม่รู้บ้าง อันนี้ต้องตอบตรงๆว่ามิสเอ็มก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับเราใช้อะไรเรามาปรับใช้เราก็สังเกตพืชของเราว่าพืชของเราเป็นอะไรยังไงนะครับก็เลยเอามาแชร์มาบอกให้กับเพื่อนๆจะมาบอกทางวิชาการไม่ได้นะครับไม่ได้เรียนทางวิชาการมานะครับไม่ได้เรียนเกษตรมาเรียนกฎหมายมานะ ก็อย่ามาแบบบางพี่หลายคนก็มาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างไม่ดีแต่ก็ไม่อยากบ่นให้ฟังเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในนี้เขารับฟังในสิ่งที่พี่เซมกำลัง แนะนำอยู่นะครับ ก็เลยไม่อยากพูดมาในประเด็นเชิงลบสักเท่าไหร่นะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมานี่เลยนะครับนี่นะ ดูในเรื่องของปุ๋ยยาคุณสมบัติเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องของยาป้องกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะลาไปก่อนนะครับ